ออกรถป้ายแดงคันใหม่นะคะ ลำยอง Story ทำ YouTube มา 3 ปี ในที่สุดก็ได้รถป้ายแดงนะคะ 1 คัน <laughs> สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะฝ้ายมาแนะนำรถไฟฟ้านะคะ ซึ่งเป็นรถของเล่นของเด็กๆนะคะ สามารถนั่งได้ 2 คนเลยตรงนี้ เดี๋ยวมาให้ดูระบบนะคะ ระบบตรงนี้นะคะ ก็พอเปิดก็ไฟจะติดแบบนี้นะ โอ้ยเท่มาก นี่ไงคือรถคันแรกของฝ้ายนะ ออกแบบป้ายแดงเลย <laughs> หลังจากที่ทำ YouTube มา 3 ปีนะคะ ได้รถมา 1 คันนะ โห เท่มาก อ้าว เดินหน้าหน่อย อุ้ย อันนี้คือแบบรถคันใหญ่มากนะ ถ้าเป็นเด็กๆก็สามารถอายุ 3 ขวบนะคะ 3 ขวบ 4 ขวบนั่งได้ 2 คนเลย หุย น่ารักอ่ะ คันนี้นะคะ ราคา 2,790 บาท แล้วแต่โปรโมชั่นเลยนะ แล้วก็ค่าจัดส่งก็ประมาณ 200 กว่าบาทนะคะ เดี๋ยวฝ้ายจะแนบลิงก์ไว้ข้างล่างให้ ถ้าเพื่อนๆนะคะ สนใจก็สามารถสั่งซื้อได้โดยตรงจาก Lazada เลยนะ ฝ้ายเป็นคนที่รีวิวนะคะ วิรถสวยมาก จะบอกว่า ที่จริงอะตั้งใจซื้อมาขับเองนะ <laughs> แต่กลัวว่าน้ำหนักเรารถจะไม่สามารถรับได้นะคะ แต่พูดถึงความน่ารัก น่ารักมากๆ สำหรับระบบในรถคันนี้นะคะ ก็เปิดระบบตรงนี้เลย โอ้ยเท่มาก มีแต่ด้วย น่ารักจัง โอ้ยมีเพลง
Johnny, Johnny,
คือตรงนี้ก็สามารถใส่บลูทูธได้นะ
eating sugar, telling lies, open your mouth. Johnny, Johnny, eating sugar, telling lies.
สำหรับรถคันนี้นะคะ จะมีรีโมทที่บังคับได้เดินหน้าถอยหลัง เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา ได้แบบรีโมทนี่นะคะ ใช้ถ่าน 3A ค่ะ แล้วก็สามารถขับได้ถึงประมาณเกือบ 1 ชั่วโมงอะ เท่าที่เคยพาหลานเล่นนะคะ น่ารักมาก ใครชอบรถรุ่นนี้นะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้ค่ะ ที่ใต้ลิงก์คลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ ถ้าเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ แล้วก็ยังไม่ได้กดติดตามช่องลำยอง Story ยังไงฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ลำยอง Story ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ